เตรียมยื่นไมค์ใกล้ปากนะ 5 4 3 2ไปจ้ะ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่แบงค์รู้สึกยังไงบ้างที่กระแสลิเกศรรามน้ำเพชรตอนนี้คือมันเปรี้ยงมาก
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่
พ่อผู้ให้
แบงค์เนี่ย
ครูผู้สร้าง
ยืนหยัดที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมตรงนี้แล้วเราก็คิดมาโดยตลอดตั้งแต่แรกว่า
แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา
แบงค์จะทำให้วัยรุ่นเนี่ยหันมาสนใจลิเกให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำมาโดยตลอด
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
แล้ววันนี้เราก็
กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
เริ่มจะเห็น ผลแล้วเริ่มออกดอกออกผลวัยรุ่นเริ่มหันมาสนใจมากขึ้น
ทีมงานศรรามน้ำเพชร
อืม
นะครับ อย่างที่เป็นกระแสในโซเชียลด้วยตัวละครดำดง
อืม
นะครับโด่งดังในโซเชียลมากๆเลยทำให้วัยรุ่นน่ะหันมาสนใจว่าเอ๊ะดำดงมันคืออะไร
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่
พอศึกษาไปเรื่อยๆอ๋อดำดงเป็นลิเก
ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่า
ลิเกคณะศรรามน้ำเพชร พอทุกคนหันมาดูปุ๊บกลายเป็นว่า
ให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่าน
ติดลิเกไปเลย
ได้มีความสุขกับผลงานการ
ต้องนอนดึกไปด้วยกันทุกคืน
จริงๆอย่างดำดงคือเราเริ่มมีมานานหรือยังที่เราเล่น
แสดงด้านหน้าเวที จากวันนั้นกระทั่งถึงการณ
และแสดงมานานมากๆเป็น 10 กว่าปีแล้วครับ
วันนี้
แล้วเราคิดว่าเพราะอะไรอ่ะทำไมมันถึงอยู่ดีๆมันถึงแบบแมส
ขอความรัก ความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน
คือ ที่มัน mass เพราะว่าดำดงเนี่ยแสดงมาหลายคนแล้วนะครับ
และความเมตตา จากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่
แล้วก็ตัวนุ่นเองเนี่ยก็
จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชร
เล่นตัวดำดงมา 5 ปี เล่นมาได้ 5 ปีแล้วครับ
ตลอดไป
แต่ว่ามันเพิ่งมาเป็นไวรัลปีนี้ มันด้วยอาจจะด้วยเป็นเพราะว่า
จังหวะ
ปัจจุบันเนี่ยคนชอบความ อะไรที่มันแบบมันฮา มันขำแล้วมันจดจำได้เป็นมี character อะไรอย่างเงี้ยครับ นุ่นก็ใช้ภาษาโคราชสำเนียงโคราชเล่นเป็นดำดงคือด้วยความเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
พอแสดงเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ มันก็จะ touch ใจคนดู
อืม
คนก็เลยแบบว่า ชอบในความเป็นธรรมชาติของดำดงไปเลยครับ
พ่อจากไกลแต่ใจ
จริงๆด้วยถ้าพูดถึงสอน
พ่อยังอยู่
รามน้ำเพชรคนก็
ครับ
จะรอดูความสุข
จะรู้จักแต่แบงค์แต่พอนะวันนี้มันมีหลายๆคนที่เริ่มรู้ชื่อเสียงขึ้นมาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสอง
คือทีมงานศรรามน้ำเพชรเราอะศิลปินทุกคนมีแฟนคลับเหมือนกันทุกคนเลยที่แบบว่า
ตลอดกาล ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย
support กันมานะครับ ตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยล้มลุกคลุกคลานให้กำลังใจกันมาตลอดแต่พอปัจจุบันนี้อะครับ
จำคำสอนที่พ่อ นั้นเคยกล่าว
พอ โซเชียลอะมันมีอิทธิพลมากๆนะครับแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยมีแฟนคลับที่คอย
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้น ได้ทำไว้ รักอาชีพ
โพสต์รูปโพสต์คลิป
รักหน้าที่
นะครับ ลงโปรโมทต่าง
อย่างนี้ไกล
อืม
ๆ มันก็ทำให้คนมาเห็นได้มารู้จักมากขึ้น
พ่อจะขอ อยู่ในใจ
และยิ่งตอนนี้มันเป็นกระแสมากขึ้นเรามีไลฟ์การแสดงทุกคืนของทางเพจแบงค์สอน
ตลอดกาล อย่าไปอิจฉา
อืม
คนก็แวะมาดูนะครับ
ใครนะ
อืม
ความชอบหรือว่าการที่เราจะถูกชะตากันนะครับ
อืม
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ บางคนก็เข้ามาปุ๊บชื่นชอบแบงค์
อืม
นะครับ ชอบแบงค์ร้องแบงค์รำบางคนก็ชอบพี่น้ำเพชรชอบเบล
อืม
ชอบความตลกความเฮฮา
อืม
คือคณะเราอ่ะมีรูปแบบที่หลากหลาย
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ให้ทุกคนแบบว่าเลือกชื่นชอบได้เลย
ขอเชิญรับชมการแสดงด้าน
อืม
ใช่ครับ
หน้าเวที
จริงๆเนี่ย
ตัวแบงค์เองแบงค์
กับทีมงาน เจ้าชายตลอดกาล
จะรักษาความดังตรงเนี้ยของลิเกอะไว้ยังไงเรามีได้คิดได้อะไรไว้ไหมไหม
พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร
คือชื่อเสียงอ่ะมัน
ได้
มันบอกยากครับว่าเราจะรักษายังไงแต่ว่าที่เอาที่แบงค์รู้และที่ คุณพ่อคุณแม่บอกนะครับสอนอะไรเงี้ยคือหนึ่งการวางตัวสำคัญนะครับไม่ว่าเราจะขึ้นสูงหรือเราจะลงต่ำหรือเราจะยังไงนะครับ การเป็นตัวของตัวเองและก็เสมอต้นเสมอปลายนี่คือสิ่งสำคัญและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือมาตรฐานการแสดงด้านหน้าเวที จะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตามเราต้องมีมาตรฐานของเราเราเล่นต่ำกว่ามาตรฐานไม่ได้ถ้าวันนี้เราแสดงดีวันพรุ่งนี้ก็จะยังมีคนอยากดูเราแสดงอยู่อันนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณพ่อมนต์รักสอนเอาไว้ครับ
อันนี้คือเรารับบทรับช่วงต่อจากคุณพ่อ
ครับ
มันรู้สึกตอนแรกมันรู้สึกกดดันไหมที่แบบต้องรับช่วงต่อจากคุณพ่อมาเป็นแบบ
ถามว่ากดดันไหมแบงค์ไม่ได้กดดันเลยเพราะว่าแบงค์คิดว่า สักวันหนึ่งอะครับถ้าคุณพ่อยังอยู่แบงค์ก็ต้องมาอยู่ตรงจุดนี้อยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่ตอนนี้คุณพ่อไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่คำสอนของพ่อทุกอย่างที่พ่อทำไว้อะยังอยู่ยังให้แบงค์ยังคงมองเห็นอยู่นะครับทุกอย่างมันเป็นรูปธรรมหมดเลยและแบงค์มีคุณแม่ดวงแก้วมีพี่สาวมีพี่เขย ที่ช่วยกันดูแลบริหารจัดการคณะศรรามน้ำเพชรนะครับคุณแม่ดูแลเรื่องการเงินเรื่องการรับงานส่วนพี่สาวและพี่เขยก็ดูแลเรื่องบุคลากร แบงค์เองก็มีหน้าที่เป็น brand ambassador ของคณะศรรามน้ำเพชรมีหน้าที่ ได้มีโอกาสไปทำอะไรต่างๆพอมีสื่อมาสนใจครับแบงค์ก็จะฝากลิเกฝากคณะศรรามน้ำเพชรและก็แสดงทุกครั้งก็แสดงออกมาให้ดีที่สุดให้ทุกคนประทับใจที่สุดครับ
คือด้วยความที่แบบ คนมันรู้จักเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเราไปเล่นละครด้วยไปอะไรอย่างนี้ด้วยเราบริหารจัดการยังไงให้มันไม่กระทบกับลิเกที่เรา
อันดับแรกเลยครับแบงค์ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่นะครับ ที่ได้ให้โอกาสแบงค์ได้มาเล่นละครเพราะว่าหลายๆคนอ่ะกลัวมีปัญหาเรื่องคิวมากๆแต่ว่าแบงค์ทำแบบพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าแบงค์จะมีเล่นลิเกทุกๆคืนแต่ว่าแบงค์เต็มที่ในทุกๆงานและทุกๆงานก็คือแบงค์ทำ 100% หมดเลย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแบงค์มีกำลังใจที่ดีจากแฟนคลับและแบงค์ก็เต็มที่มากๆพอแบงค์ได้แสดงละครนะครับแฟนๆที่ไม่เคยดูลิเกก็ได้มาติดตามได้มารู้จักลิเกผ่านจากละครครับก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆครับ
กระแสมันดีมากกับการที่เราเล่นกับลำไยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกดีใจครับนี่
ถึงแม้แบบมันจะมีฉากที่ตรงกันค่อนข้างที่จะน้อยเออ
น้อย น้อยไปหน่อยครับ
เออเออ
แฟนๆก็บ่นเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าน้องลำไยงานเยอะมาก
เออ
เยอะและเดินทางตลอดเลยแต่ว่าทุกครั้งที่เราได้มาเล่นด้วยกันน่ะแบงค์ก็พยายามทำให้ซีนนั้นเป็นซีนที่ทุกคนประทับใจ ใช่ครับน้องน่ารักทำงานด้วยง่ายมากๆเฮฮาเหมือนนิสัยจะคล้ายๆกันครับ
พอมันลง TikTok ไปคือแบบมันก็เป็นไวรัลเห็น
ครับ
คนเหมือนแบบว่าเราเหมือนแบบจับคู่อะไรกันเนี่ย
คนเรียกร้องว่าอยากเห็นเล่นด้วยกันอีก
เออ
ฝากผู้ใหญ่ทุกคนไว้ด้วยนะครับ <laughs> คิวไม่ตรงกันใช่ไหม
เออ เออ
เราก็ทำเป็นนี่เลยพระเอกนางเอกเขียนจดหมายคุยกัน ไม่ต้องมาเจอเหมือน
เออ
The Letter จดหมายรัก
เออ
อ่ะ
จริงๆอะจริงๆแล้วพอเล่นกับลำไยแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
น้องน่ารักครับแล้วก็จะบอกเลยว่า เวลามาเจอกันที่กองถ่ายครับ ทำงานอ่ะ 20% 80% น่ะเล่นกันมากกว่า <laughs> เราเล่นแต่ว่าเราเต็มที่มากๆ
เราคิดว่าอะไรมันคือเคมีที่แบบทำให้คนแบบยังอยากดูชอบเรากับลำไย
อาจจะด้วยว่า ทั้งน้องเองอ่ะแบงก์ก็เชื่อว่าน้องลำไยอ่ะก็เต็มที่กับการแสดงละครเพราะว่างานหลักของน้องคือร้องเพลงแบงก์งานหลักคือเล่นลิเกพอเราได้มีโอกาสมาเล่นละครนะครับเราก็แบบเต็มที่กับการแสดงอะไรเงี้ยแล้ว มันบังเอิญที่แบบเคมีมันเข้ากันนะครับบางอย่างที่แบงค์ไม่มีน้องมีบางอย่างที่น้องไม่มีแบงค์มีพอมันมาเจอกันมันก็เลยแบบออกมาลงตัวครับ
อย่างแบบลำไยเคยมาดูเราเล่นหน้าเวทียัง
เคยมาครับ
เคยมาแล้วเขาบอกไหมเขารีวิวเราไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ถามเลย ยังไม่ได้ถามว่าดูพี่เล่นลิเกแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
แต่ลำไยบอกว่าพี่ดูวันให้หน่อยมาเล่นใกล้บ้านหนูเมื่อไหร่
เออ เออ
หนูอยากไปแสดงลิเกด้วย
เออ แล้วพอบอกคิวไปปุ๊บลำไยไหมว่างไหม
<laughs> บอกพี่ไอ้พี่ไอ้ดูวันนี้เฮ้ยเฮ้ยนี่ใกล้บ้านลำไยโหหนูอยู่พิษณุโลก
เออ
นี่วันนี้มันก็โหหนูอยู่ชลบุรีก็เลยบอกว่าเอางี้ลำไยว่างเมื่อไหร่บอกพี่แล้วกัน
เออ พร้อมที่จะชวนพร้อมที่จะมาขึ้น
ใช่ครับและแบงก์ก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าน้องลำไยก็มีชื่อเสียงมากๆมีแต่คนรักมีคนเมตตาเลยครับ
อืม อืม
แบงก์ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าน้อง มาเล่นลิเกจะเป็นยังไง
เออ <laughs> เขาเคยลองร้องให้เราฟังไหม
ยังไม่เคย
จริงเหรอ
ยังไม่เคย
เออแต่ด้วยความหอความศรรามน้ำเพชรแม้แต่อิงฟ้าก็มานั่งเชียร์หน้าเวที
พี่ฟ้าก็น่ารักเพราะว่าคุณแม่ของพี่ฟ้านะครับเป็นเหมือนแบบว่าติดตามลิเกแบงค์มานานมากๆแล้ววันนั้นแบงค์ไปเล่นสุพรรณพี่ฟ้าก็น่ารักกลับมาบ้านพาคุณแม่มานั่งดู
เออเรารู้ไหมว่าวันนั้นว่าเขาจะมาดู
ใช่ แบงค์ทัก DM หาพี่ฟ้าบอกว่าเดี๋ยวเจอกันอะไรเงี้ยครับแล้วพี่ฟ้าจองเก้าอี้หรือยังนะครับถามผ่านผู้จัดการพี่ฟ้าอะไรเงี้ย ก็เลยตอบมาว่าอ๋อคุณแม่พี่ฟ้าไปจองตั้งแต่บ่าย 2แล้ว
ก็คือเป็นปกติเหมือนทุกคนเลยไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์
ใช่ใช่
อะไรใดๆเลย
ใช่ครับ น่ารักมาก
ใช่ไหมเห็นว่าคิวงานเรามันเต็มไปจนปีหกหกสี่หก
69
หกเก้า
ใช่ครับก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
แล้วจริงๆอย่างในช่วงหน้าฝนจริงๆลิเกก็จะไม่ค่อยมีงานแต่เห็นว่าหน้าฝนใน1 เดือนของเราก็เกือบจะเต็ม
ตอนนี้เริ่มมีเป็นเหมือนร้านอาหารนะครับ แล้วก็พวกโรงเบียร์ เริ่มหาลิเกไปแสดงข้างในอย่างเงี้ยครับ ก็ แบงค์เริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะและเป็นโอกาสที่ดีนะที่แบงค์จะได้นำลิเกอ่ะไปเผยแพร่แบบว่า ในสถานที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีคิด adapt ไหมแบงค์ว่าแบบเหมือนลิเกด้วยลิเกปกติยังไม่มีการแบบขึ้นไปเล่นบน hall อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าหน้าฝนอาจจะแบบไปขึ้นเล่นบน
ครับ
hall อะไรอย่างเงี้ย
คือแบงค์อ่ะ ก็มีโปรเจกต์หนึ่งนะครับแต่ว่าต้องรอทางผู้ใหญ่แอปรู้ คือคุยกันมานานแล้ว อาจจะเป็น ลิเกบนโรงละครจุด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 
อ่า
ใช่ประมาณนั้นครับ
ต้องรอผ่านการอนุมัติก่อน
แต่ตอนนี้กำลัง fever นะครับเราไม่ขยี้ตอนนี้จะไปขยี้ตอนไหน
แต่ที่ตอนไหน อาจจะได้ให้แบงค์ฝาก แฟนๆที่แบบจะตามไปให้กำลังใจเรา
ครับสวัสดีครับแบงค์ศรรามนะครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะติดตามลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับแล้วก็ชื่นชอบลิเกตอนนี้นะครับ ฝากพี่ๆลิเกคณะอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เป็นพี่น้องอาชีพเดียวกันผ่านไปแสดงใกล้บ้านนั้นก็มาให้กำลังใจกันได้ช่วยกันอนุรักษ์และผลักดันลิเกไทยไปให้ได้ไกลมากที่สุดนะครับส่วนแบงค์เองนะแบงค์ก็สัญญาว่าแบงค์จะทำหน้าที่ของแบงค์ให้ดีที่สุดและแบงค์ก็จะตอบแทนแฟนคลับทุกคนนะครับด้วยผลงานด้านหน้าเวทีและผลงานทุกๆชิ้นที่แบงค์ได้มีโอกาสได้ทำนะครับถือว่าเป็นการตอบแทนเพราะว่าแบงค์อยากจะแบบ ไปกราบเท้าทุกคนมากๆครับแต่เห็นแล้วเนี่ยกราบไม่ไหวมากันหลายเท้ามากๆมากันไปว่าหลายพันมากๆเลยน่าจะหน้ามืดก่อนนะครับก็กราบด้วยใจเลยนะครับตรงนี้ไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆนะครับที่ลิเกมาถึงจุดนี้ได้นะครับและที่สำคัญแบงค์ขอบคุณ คุณพ่อมนรักคุณแม่ดวงแก้วผู้ก่อตั้งคณะศรรามน้ำเพชรที่มีอาชีพลิเกนะครับหยิบยื่นมาให้กับลูกชายคนนี้ได้ทำนะครับจนถึงตอนนี้แบงค์รู้สึกดีใจมากๆและภูมิใจที่แบงค์ได้เกิดมาเป็นพระเอกลิเกครับผม
โอเค